ค่ะ
นับสอง
นับหนึ่งค่ะ และณโอกาสนี้นะคะ งานมหกรรมงานแสดงการท่องเที่ยวและการโรงแรมแห่งประเทศไทย 2555 ครั้งที่ 1 ค่ะ ได้เริ่มขึ้นณวินาทีนี้แล้วนะคะ คิดว่าทุกท่านคงจะได้ร่วมแรงร่วมใจกันค่ะ ศักยภาพของการท่องเที่ยวบ้านเรานั้นจะก้าวไกลนะคะ ขึ้นอยู่กับความร่วมมือร่วมใจของทุกๆคนค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านค่ะ ทุกท่านยังอยู่บนเวทีสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ
และนี่คือความร่วมแรงร่วมใจอันยิ่งใหญ่ และในช่วงเวลาต่อไปนี้ขอเรียนเชิญคุณธีรชัยจันทโชติประธานสมาพันธ์และสมาคมนักบริหารงานอาหารและเครื่องดื่มแห่งประเทศไทยบนเวทีค่ะ
ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ท่านเป็นแขกรับเชิญที่เดินทางมาไกลทีเดียวนะคะ ร่วมกันถ่ายภาพบนเวทีแห่งนี้ค่ะ
คุณวิทูลวงศ์สวัสดิ์ที่ปรึกษาสมาพันธ์และที่ปรึกษาสมาคมนักบริหารงานอาหารและเครื่องดื่มแห่งประเทศไทย คุณประสูติสุขสิริที่ปรึกษาสมาพันธ์และที่ปรึกษาสมาคมนักบริหารงานอาหารและเครื่องดื่มแห่งประเทศไทย
ค่ะคุณวิจักรศรีวิโรจน์ค่ะ กรรมการสมาพันธ์สมาคมชมรมนักบริหารงานอาหารและเครื่องดื่มแห่งประเทศไทยค่ะ
ภาคใต้อันดามัน คุณสมชายสายสุขเลขาธิการสมาพันธ์สมาคมชมรมนักบริหารงานอาหารและเครื่องดื่มแห่งประเทศไทย
ค่ะขอเรียนเชิญคุณนิพนธ์ภักดีวงศ์ค่ะ อุปนายกสมาคม สมาคมนักบริหารงานอาหารและเครื่องดื่มแห่งประเทศไทยค่ะ
ค่ะนี่คือคุณนิพัฒน์ภักดีวงศ์ค่ะเรียนเชิญคุณสุรวีชัยวงศ์รองประธานชมรมนักบริหารงานอาหารและเครื่องดื่มภาคเหนือค่ะ
ค่ะและเรียนเชิญกรรมการของสมาคมค่ะ คุณสมพรลายคามค่ะ
คุณปราณีพิทักษ์ธรรมประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ชมรมผู้บริหารงานแม่บ้านภาคตะวันออกค่ะ
ค่ะคุณสิริรัตน์ภาวมัยค่ะ ชมรมผู้บริหารงานแม่บ้านภาคตะวันออกค่ะ
เชฟจำนงนิรังสรรค์นายกสมาคมพ่อครัวไทย
ค่ะเชฟวิลแมนลีอองค่ะ อุปนายกสมาคมพ่อครัวไทย ประธานผู้ก่อตั้งไทยแลนด์นะคะ Culinary Academy ค่ะ
เรียนเชิญเชฟ วิรุณรังสิโยธินกรรมการไทยแลนด์
ค่ะต่อไปนะคะเรียนเชิญนะคะเชฟอรรถพลถังทองค่ะ กรรมการสมาคมเชฟจังหวัดชายฝั่งตะวันออกนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะเรียกว่าเป็น เชฟ professional โดยเฉพาะเลยนะคะที่เดินทางมาร่วมในงานมหกรรมงานแสดงสินค้าของเราในวันนี้ด้วยนะคะ เป็นงานแสดงการท่องเที่ยวและการโรงแรมแห่งอินโดจีนครั้งที่ 1 ค่ะ ขอเรียนเชิญช่างภาพสื่อมวลชนนะคะได้ร่วมกันถ่ายภาพเป็นที่ระลึกบนเวทีแห่งนี้นะคะ
นี่คืองานที่ถือว่าเป็นการพัฒนาศักยภาพของการท่องเที่ยวการโรงแรมจังหวัดพิษณุโลกและ
สักครู่หนึ่งค่ะ